ทรัพย์สมบัติขึ้นด้านขวาคือจบโปรเจกต์นี้นะครับบอกเลยนานทีทำคลิปแบบเฟี้ยวๆนะมันต้องได้นะครับมา เจ้าหมาน้อยขอเลยแล้วกันนะ1 2เฮ้ยใช่ปะเนี่ยพัฒนาถูกแล้วซ้ำ อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับจะมาทำอะไรดีหลังจากไม่ได้ทำคลิปอย่างยาวนาน วันนี้นะครับนะผมจะมานะครับพัฒนาสัตว์เทวะ วันนี้นะจะเอาให้หมามากินแมวนะครับไม่รู้จะ work ไหมจะพัฒนาเป็นระดับอะไรนะครับวันนี้จะพัฒนาจากหมาระดับสูงกลายเป็นหมาระดับตำนานระดับทรัพย์สมบัตินะครับโอเค นะครับแล้วก็มันก็ต้องใช้สูงกับสูงนะครับก็คือเราจะทำอะไรสูงเราจะทำทรัพย์สมบัติเราก็ต้องเอาสูงชนกับสูงถึงจะกลายเป็นทรัพย์ได้แต่ถ้าทำเป็นสูงก็คือธรรมดาชนธรรมดานะครับแล้วก็ยันพัฒนานะครับเพื่อให้มันมีโอกาสติดแล้วก็สีฟ้านี่ยันหยกฟ้าเนี่ยเพื่อไม่ให้ไอตีบวก10เนี่ยลดลงนะครับถ้าไม่ใส่สีฟ้าเนี่ยไอ10เนี่ยจะลดลงจะหายไปเลยเหลือ0ถ้าติดนะ โอเคแต่นี้ก็คือมีโอกาสติดนะครับยันเหมือนเพิ่มเปอร์เซ็นต์ติดอะแต่เขาว่ายากมากนะครับวันนี้มีนะครับมีมาบวกให้กี่คลิกนะครับไอสัตว์ตัวนี้ก็แพงแล้วสูงเนี่ยแมวสูงเนี่ยนะครับมีให้ทั้งหมด5คลิกนะครับก็คือตัวเนี้ยในตัวเนี้ยนะครับนะผมจะมีระดับสูงที่เอาไว้บวกเนี่ย3ตัวและถ้ามันไม่ติดนะครับผมจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับอีก ID หนึ่งอีก2ตัวนะครับหมานี่ถ้าเป็นระดับสูงมันจะเป็นสีนี่เลยสีดำนะครับตาฟ้าถ้าระดับทั่วไปจะเป็นสีฟ้านะแต่ระดับที่ผมอยากได้คือสีเทาคือทรัพย์สมบัติครับไม่ใช่ทรัพย์สมบัติน่าใช่ระดับทรัพย์นะครับสีเทาผมอยากได้สีขาวหรือสีเทามันสวยดีนะครับเราก็จัดเลยไม่รู้จะเพลินหรือเปล่าวันนี้นะครับก็ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมบอกเลยนะว่า ดวงผมมันสุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยใน3ตัวเนี่ยขอให้ติดและจบไวๆเลยทรัพย์สมบัติเนี่ยนะครับส่วนระดับตำนานยังไม่เคยเห็นเลยชีวิตนี้นะครับ โอเคระดับตำนานจะเป็นออกสีชมพูมั้งสีแดงมั้งนะครับหมานะครับน่าเป็นสีแดงถ้าระดับตำนานเอาแค่ทรัพย์สมบัติสวยสุดสีเทานะครับสวยดีสีขาวอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วมาโซยุนนะครับเราต้องแบบว่าใช้ step ก่อนนะครับมีแค่3ตัวนะมีแค่5ตัวนะถ้าไม่จบตรงนี้เดี๋ยวจะมีให้อีก2ตัวแล้วก็ไม่มีอะไรอีกคือมันกินแค่ไอตัวไอวัตถุดิบเนี่ยมันจะแพงตรงนี้แหละไอขั้นสูงเนี่ยนะครับแมวสูงนี่ก็หลายตังอยู่นะครับก็หลายตังอยู่หลายร้อยอยู่นะคือกินแล้วไม่ติดก็ไอ้นี่หายไปแต่นี่ยังอยู่นะครับ มานี่ก็นี่ผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อยก่อนนะครับถ้าเราต่อยเสร็จเขาว่าดวงเราจะมาเขาว่าโซยุนบอกว่าเห็นความเมตตานะครับเหนื่อยยากลำบากมาทั้งวันนะครับนี่กำลังต่อยนะครับเดี๋ยวเราใส่กันเลย1คลิกทรัพย์สมบัติมาเปี้ยงเดียวแล้วจอดเลยนะมี5ตัวแบบเปี้ยงเดียวแล้วแบบตัวเดียวแล้วจอดนี่คือเท่จัดๆนะครับนี่ได้พิซซ่าแล้วก็กดไป1เขาว่าเฮ้ย เราไม่ขยันจัดนะครับลุยดินี่พัฒนาสัตว์เทวะมาต้องใส่ให้ถูกช่องนะ ใส่ไปเลยโดยที่แบบเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับนะไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้น ทรัพย์สมบัติ <coughs> ต้องเด้งด้านขวานะมา 1 2 3นี่ไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับคลิกแรก นิ่งกึบไอ้สัตว์รู้สึกว่าเลิกงามยามไม่ค่อยดีเลยว่ะเอ้ยมีทั้ง4ตัวไปกลัวอะไรนะครับเราต้องวิ่งทั่วคอนบันก่อนนะครับวิ่งก่อนวิ่งไปคุยกับทุก NPC ว่าแบบเฮ้ยเราทำ quest อะไรเยอะขนาดนี้นะครับมันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะวันวันหนึ่งทำแต่ quest นะ เราต้องไปเรื่อยๆนะครับนะสูตรเตี๋ยวนะ บอกชอนอู้นะครับผมขออนุญาตคุยด้วยหน่อยคุยไปเรื่อยคุยไปทุกคนนะครับแล้วก็ไปจัดอีกหนึ่งคลิกเชื่อผมเถอะผมมีความรู้สึกว่าวันนี้ดวงผมแม่งโคตรสุดแล้วนะครับตาซ้ายกระตุกดิกๆตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนปัจจุบันนี่บ่ายสองกับบ่ายสามไอ้เหี้ยยังกระตุกอยู่เลยผมว่าต้องไปหาหมอว่ะ มาคุยนี่เครื่องเงินอะไรผสม item ผสมได้ไหมผสมไม่ผสมนะครับ เขาเรียกว่าหลอกแล้วก็มาแล้วนะมาแล้วนะคราวนี้เราจะกด control เข้าไปนะครับพัฒนาปึ๊บมาหมาเข้าไปหนึ่งนะครับ ยันเข้าไปหนึ่งแมวเข้าไปหนึ่งยันฟ้าเข้าไปหนึ่งนะครับตรงเป๊ะนะครับทรัพย์สมบัติต้องมาหมาเท่าต้องมา1 2 3เรียบร้อย สัตว์เงียบกิ๊บ เฮียกูมีให้แค่5ตัวนะ เฮียสูตรอะไรก็ไม่ได้ผลแล้วล่ะ นะครับมันยากจริงพัฒนาสัตว์เนี่ยมันยากจริงระดับสูงผมว่ายังยากเลยฝ่าจะผสมให้แมวสูงได้นี่หมดไปเยอะมากนะแล้วพอมาสูงต้องมาชนกับสูงเพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัตินะครับ สุดจัดนะครับบอกเลยนี่การพัฒนาสัตว์นี่สุดจัดนะ เอ้ยลูกพ่อเอ้ยลูกพ่อวันนี้ขอย้อมสีได้ไหมสีดำไม่เอาอ่ะเอาอยากเอาสีอยากเอาสีขาวสีเทาอ่ะนะตาฟ้าก็ได้แต่ขอสีขาวได้ไหมขอย้อมได้ไหมโอเคเขาว่าได้เลยลูกพ่อลูกจะจัดให้มาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะของ ID นี้นะครับถ้าจบตัวนี้3ตัวไม่ได้ก็ต้องไปอีก ID หนึ่งนะครับ ไอ้เหี้ยขอ ID นี้เถอะนะกูขี้เกียจห่อประเด็นนะมันต้องใช้ห่อเพราะเวลาจะเดวเนี่ยมันต้องห่อนะไม่งั้นมันเดวสัตว์ไปตัวอื่นไม่ได้นะครับต้องห่อก่อนถึงจะเดวได้มันเปลืองห่อ ขอแล้วกัน ขอแล้วกันนะครับใจนิ่งๆอ่ะเขาว่าอยู่ด้านหลังจะดีนะครับมานะครับมา เราค่อยๆลงนะ เดี๋ยวลองแมวก่อนลองแมวก่อน แมวสวยไหมไม่สวยครับแมวสวยไหมไม่สวยครับ บอกเลยวันนี้อยากให้เพื่อนๆดูว่ามันไม่เกลือนะครับโอ้โหกระพริบอย่างนี้สวยมากสวยจัดนะลองลงสีฟ้าก่อนดิ โอ้โหกระพริบสวยจัด โอ้โห จังหวะนรก แม่งติดจัดแม่งติดชัวร์นะครับคือจังหวะอย่างนี้คือ10 ปีมีหนนะครับจริงนะรอดูทรัพย์สมบัติรอดูแมวขาวแมวไอหมาเทาเนี่ยนะครับต้องมาแล้วหมาขาวอ่ะนะครับหมาป่าหิมะต้องมาตอนนี้เป็นหมาวัดอยู่นะครับขออีกคลิกหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นนี่ต้องย้ายตัวแล้วก็เหลืออีก2อันเองระดับสูงอ่ะกดได้อีก2คลิกถ้าไม่ติดตัวนี้แต่มันต้องติดแล้วนะครับทรัพย์สมบัติขึ้นด้านขวาคือจบโปรเจกต์นี้นะครับบอกเลยนานทีทำคลิปแบบเฟี้ยวๆนะมันต้องได้นะครับ มา เจ้าหมาน้อยขอเลยแล้วกันนะ1 2เฮ้ยใช่ปะเนี่ยพัฒนาถูกแล้วซ้ำ พึบ วู้ วู้ติดครับผมทรัพย์สมบัติเห็นไหมวู้จบว่า ไอ้สัตว์เห็นปะก็บอกแล้ว ตรงนี้เหี้ย ที่สุดได้แล้วว่ะนี่ฮะสวยจะจัดโอ้โห หล่อจะจัดเลยครับหล่อจะจัดนี่ฮะมาทรัพย์สมบัติมาแล้วนะครับ สวยปะ ยังสวย โอ้โหดูดิคือมันหล่อครับผม มันรู้สึกว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตห่อก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวนูนะครับ นี่ห่อไปก่อนนะครับทรัพย์สมบัติมาโอเคเดี๋ยวย้ายตัวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคเราย้ายตัวมาแล้วนี่ทรัพย์สมบัติเดี๋ยวเปิดเลยเมื่อกี้ห่อมานี่เอามาไว้ตัววอเรา โอ้ยหล่อจัดจัดหมาเทาเฮ้ยหล่อจริงผมชอบมากนะ บอกเลยผมชอบมากผมว่ามันสวยดีหมานะครับเหมือนหมาป่าหิมะตัวจิ๋วๆอ่ะนะครับแล้วเราเหลือเอานี้เอาไงเอาแมวสูงผสมแมวสูงเล่นไหมเพราะยังไงมันก็เหลือนะครับเผื่อได้ทรัพย์สมบัติแล้วเราก็ตีตำนานเลยเอ้ยคิดไปเรื่อยนะครับแต่เราได้ตามที่หวังเลยครับหมาป่าซับโอ้ยนี่คิวบวกอะไรยับอีกแล้วนะครับ โอเค11มันคันนะครับเดี๋ยวเราผสมเลยแล้วกันนะครับเราจะไม่ใช้ยันฟ้าเพราะว่าอันนี้มันไม่ติดบวกถ้าติดบวกเนี่ยเราต้องใช้อันนี้คุมนะเพื่อให้บวกเราไม่หายแต่ถ้ามันไม่ติดบวกเนี่ยเราไม่ต้องใช้นะครับเราผสมแมวแล้วกันเผื่อติดซับถ้าติดซับเดี๋ยวเราผสมซับชนซับเลยเผื่อมันจะติดตำนานเอาแมวให้ติดก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมย้ายก่อนอันนี้ไม่ใช้นะครับอันนี้ใช้เอ้ยติดจริงว่ะเอาเรื่องเลยนะบอกเลยเอาเรื่องใช้แค่ยันนี่พอยันพัฒนานะครับก็บอกแล้วว่าดวงผมมันโสดเชื่อผมหรือยังอ่ะนะครับ โอ้โห โอ้โหสวยจัดๆนะครับ ไม่เอาอะนะครับไม่เอาอะนะครับ เผื่อมันติดซับไม่รู้ว่ามันซับแมวซับเท่าไหร่นะครับไม่ติดบวกเอาใส่ผิดแล้วลวนละ สวยนะ เฮ้ย วันเด็กวันช่องแคร์12 13มาลูกพ่อมา13ไป พืบ นะครับมาเดี๋ยวดูนะทรัพย์สมบัติเดี๋ยวขึ้นด้านขวาเลยนะครับเมื่อกี้หมาซับคราวนี้แมวซับนะครับมาเผื่อติดเผื่อติดไหนๆยันก็เหลือแล้วนะครับ มาลูกพ่อจงมาจงมาจงมา นี่เรียบร้อยนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรจบโอเคปิดงานนะครับโอเคเราก็เหลือตามนี้เลยดูนี่หล่อจัด นะหมาทรัพย์สมบัติครับผมนี่บวก10หล่อๆนะครับสวยๆเพื่อนๆอยากทำก็ลองกันดูนะครับแต่จริงๆแม่งติดยากมากนะแต่วันนี้ดวงแม่งแจ่มแจ่มจริงว่ะ โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับนะที่รับชมคลิปนี้ก็เดี๋ยวครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็พยายามจะทำคลิปให้ถ้าว่างนะครับโอเคเดี๋ยวนี้ลากันไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ดวงดีว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ